สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวของคำคมหรือว่าคำปราชญ์เนี่ยมีเยอะก็คัดๆมาเล่าเป็นจังหวะจังหวะไปก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆวันนี้คำแรก มาจากฝรั่ง ดร.อัลเฟรด แอคเลอร์เขาบอกว่า สิ่งซึ่งเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของมนุษย์ ก็คือความมีความสามารถจะใช้อำนาจเปลี่ยนลบให้เป็นบวกสั้นไหม
สั้นค่ะ
ทำไมเขาพูดอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นด้วยเพราะว่าจริงๆความมหัศจรรย์ของมนุษย์ไม่ใช่ว่าเกิดมาดีเกิดมารวยเกิดมาไม่ดีหรืออะไรทั้งสิ้นแต่จริงๆเนี่ยในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตไปเนี่ยมันต้องใช้ความคิดใช้มือใช้แขนใช้ขาทำงานแต่สิ่งที่เขาบอกว่าความมหัศจรรย์ก็คือสามารถเปลี่ยนลบให้เป็นบวกฝรั่งเขาจะพูดพลังบวกพลังลบใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเวลาเกิดทุกข์เกิดโศกนาฏกรรมเกิดอะไรต่างๆอ่ะเปลี่ยนโศกให้มาเป็นสุขเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญาเอาหอหีบออกเอายอหญิงเข้าไปใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปัญหาให้เป็นปัญญาก็ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยจะอยู่ในโลกได้เนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญอาจารย์มองว่าชีวิตมันก็จะเจอไฟแดงไฟเขียวใช่ไหมกันทิยาพร
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่สามารถที่จะบอกเฮ้ยไฟแดงอย่านะขอเป็นไฟเขียวจะไปเขียวตลอดเลยนะหรือไม่จะขอเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมันไม่มีหรอกในโลกนี้แม้แต่พระพุทธเจ้า แม้ออกจากวังมาแล้วบวชเนี่ยกว่าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ต้องเจอฟันฝ่าอุปสรรคใช่ไหมเราคิดดูแล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขมากนะพระองค์ท่านกว่าจะสอนเวไนยสัตว์กว่าจะไปเจอพวกเดียรถีลองของพวกชฎิลลองของใครต่อใครเยอะแยะไปหมดเนี่ยนั่นแหละเพราะนั้นไอ้เรามนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยมันจะเจอลบอยู่ตลอดถ้าเราเปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวกได้มันก็อยู่ที่อำนาจความคิดของเรา ถ้าเรามีความคิดเอาละไอ้เกิดมาจนก็ดีแล้วนี่มันลบใช่ไหมจนเราก็จะเปลี่ยนลบให้เป็นบวกก็ต้องขยันต้องฝึกฝนต้องพัฒนาตัวเองจนรวยมันก็ต้องพัฒนาตัวเองเท่านั้นแหละร่ำรวยแล้วไม่พัฒนาตัวเองของพ่อของแม่ให้มาเท่าไหร่ก็หมดเพราะฉะนั้นเปลี่ยนลบเป็นบวกเนี่ยเหตุการณ์ในบ้านเมืองเหตุการณ์ในที่ทำงานเหตุการณ์ในสังคม ในโลกนี้มันมีเยอะ ถ้าเราเปลี่ยนลบเป็นบวกได้เราก็จะมีความสุข อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วเราก็จะผ่านไปได้ แต่ถ้าคนไม่รู้จักเปลี่ยนลบเปลี่ยนเหมือนกับที่ภาษิตอาจารย์เคยมาพูดบ่อยๆเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางลมได้แต่เราสามารถปรับใบเรือได้ทิศทางลมเราไปเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมกันเยียบ
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปในทะเล
เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ลมมาไหนเราก็ปรับใบเรือสู้ไง ก็เหมือนเศรษฐกิจมันเป็นทั้งโลกทำยังไงโควิดมันเป็นทั้งโลกเราก็ปรับใบเรือสู้กับมันใช่ไหมใส่หน้ากากล้างมือเท่าที่จำเป็นไปอยู่ในที่สาธารณะควรทำตัวยังไงสิ่งต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนลบให้เป็นบวกแต่ถ้าเราไม่ยอมเฮ้ยโควิดมึงต้องไปหรือว่าอะไรต้องไม่ได้มันไม่ไปมันมาแล้วไงเหมือนกันที่อาพรเดินไปที่กลิ่นมันไม่ดีอ่ะเราก็ควรจะปิดจมูกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรืออะไรมาครอบมาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะที่มนุษย์เนี่ยต้องรู้จักหลบหลีกอยู่แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนลบเป็นบวกรู้ไหมการที่อาพรถ้าย้อนกลับไปสักล้านปีจะเกิดอะไรขึ้นสมัยก่อนมันจะมีไดโนเสาร์ใช่ไหม
มีค่ะ
มันก็จะมีเวลาเราจะกินเนื้อกินกวางกินเก้งก็ต้องไปเอาธนูไปไล่ยิงหรือเอาหินไปขว้างหัวแล้วก็เอามาแล่เนื้อนี่คือสมัยโบราณไง
ค่ะ
ตอนหลังเขาก็เปลี่ยนปรับรูปแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งที่เราเห็นทุกวันนี้มันสะดวกสบาย เพราะแต่ละยุคแต่ละรุ่นเขาก็เปลี่ยนให้เรามาอยู่เรื่อยต่อไปมันก็จะอาจจะเปลี่ยนไปได้เมื่อก่อนอาจารย์เคยฟังมีคนเขาบอกว่าสมมุติว่าจากบ้านเราจะไปอเมริกาต้องไปเรือใช่ไหมต่อมาไปเครื่องบินใช่ไหมต่อไปมาอาจจะไปแบบ กระสวยอวกาศอ่ะเขาบอกยิงตุ้มเดียว8 นาทีกินกาแฟไม่ทันหมดถ้วยเลยถึงแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้มันก็ไวขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นความมหัศจรรย์ของมนุษย์เนี่ยวรรคแรกที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมีความสามารถใช้อำนาจเปลี่ยนลบให้เป็นบวก กัญญาพรเคยเสียใจไหม
เคยค่ะ
เคยเศร้าใจเสียใจไหมผิดหวังไหม
มีค่ะ
นั่นแหละตรงนี้แหละอำนาจเราจะเปลี่ยนลบให้เป็นบวกได้ยังไงเมื่อก่อนอาจารย์มาจากบ้านนอกใหม่ๆสอบเข้าตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้ก็หลายที่ได้ก็มีไม่ได้ก็มีเยอะ พอไม่ได้เนี่ยบางคนผิดหวังกลับบ้านเลยหรือว่าบางคนไปทำไม่ดีไม่ร้ายตัวเองเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ได้ตลอดไปมันก็ต้องมีโอกาสยิ่งถ้าคนเป็นในสิบอยากจะสอบนายทหารบางคนก็สอบตั้ง5 ครั้ง7 ครั้งดูแม็กอาเธอร์เข้าเก่งขนาดไหนเข้าเรียนในร้อยเวสต์พอยต์ยังสอบจะต้อง3 ครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายอมแพ้มันก็จบแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ครั้งสุดท้ายครั้งที่เราทำต่อไปมันอาจจะสำเร็จเพราะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในโลกเนี่ยไปดูได้เลยเปลี่ยนลบให้เป็นบวกนั่นแหละหรือแม้ทั้งประธานาธิบดีลินคอล์นหรืออย่างแม่ของสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเขาครั้งเดียวเขาได้นะเขาแพ้แล้วแพ้อีกแพ้อะไรมาเยอะแยะหมดแต่พอเขาชนะครั้งเดียวเขาได้เป็นประธานาธิบดีเลยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนลบให้เป็นบวกก็ให้กำลังใจคนที่ผิดหวังท้อแท้หมดกำลังใจเนี่ยมันเปลี่ยนได้ นะบางทีมาลุมมาตุ้มเคยได้ยินคำว่ามาลุมมาตุ้มไหม
ค่ะได้ยินค่ะ
เหมือนกับพ่อตายแม่ตายลูกตายเมียตายผัวตายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปหมดเลย
มาพร้อมกันหมด ค่ะ
มันมืดไงแต่ยามนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนลบให้เป็นบวกนี่สำคัญแหละเพราะบางคนนี่ไม่ได้ยอมไม่ได้ มันถึงมีเดี๋ยวนี้โดดน้ำตายใช่ไหมโดดตึกตายฆ่าตัวตายกินยาทั้งครอบครัวตายเขาไม่เปลี่ยนลบให้เป็นบวกบางครั้งอ่ะมันนิดเดียวอ่ะถ้าเปลี่ยนมุมได้มันก็ไปโลดเหมือนกันเหมือนนักธุรกิจหลายคนที่อาจารย์อ่านเนี่ยจะไปไม่ไปแหละละฮึดสู้นิดเดียวใช่ไหม อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นอาจารย์ไม่แน่ใจว่าไต้หวันหรือทางจีนอ่ะที่เขาเศรษฐกิจเขาล้มเละเลยแล้วน้ำมันท่วมไง เขาก็เลยแปลงไอ้ธุรกิจที่เขาเหลือๆเนี่ยเอาไปแจกจ่ายแล้วระดมคนเอาเงินรวมกันแล้วก็ไปซื้อของแจกจ่ายทำไปทำมาธุรกิจตัวนี้มันไปปรากฏในจอคนก็เลยกลับมาบูมก็กลับเปลี่ยนไอ้ธุรกิจที่ว่าเจ๊งแล้วจะกลับขึ้นมาได้เห็นไหมคือคนเราไม่ยอมแพ้เนี่ยเปลี่ยนลบให้เป็นบวกจริงๆทำหนังสือได้เรื่องหนึ่งนะเปลี่ยนลบให้เป็นบวกอ่ะ
ค่ะ
จันยาพรอีกเรื่องหนึ่งมันเข้ากันเลยเป็นภาษิตหรืออะไรก็ไม่รู้นะเป็นคำคมคนเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางลมได้แต่สามารถปรับใบเรือได้สอดคล้องกับเมื่อกี้ที่อาจารย์พูด
ค่ะ สอดคล้องกันค่ะ
คือทิศทางลมหมายความว่าไงเช่นกัญญาพรเป็นทหารรับราชการเนี่ยทิศทางลมเขาก็ต้องบอกไว้แล้วเนี่ยคุณต้องมาเช้ากลับอย่างนี้นะคุณต้องแต่งตัวอย่างนี้คุณต้องกลับเนี่ยทิศทางลม กัญญาพรบอกอ้าวไม่เอาไม่อยากแต่งตัวทหารอยากแต่งตัวพลเรือนมาทำงานได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้เขาก็ให้ลาออกไปก็อยากเป็นพลเรือนก็ลาออกไปสิใช่ไหม
ค่ะ
ทหารก็เอ๊ะมันไม่ต้องติดอะไรบนบ่าเป็นดาวเป็นอะไรเนี่ยไม่ติดได้ไหมเอาขีดได้ไหมก็ได้เขาก็ออกไปเป็นข้าราชการพลเรือนด้วยใช่ไหมเราเปลี่ยนไม่ได้แต่เราปรับใบเรือได้ บางคนเนี่ยจบใหม่ๆโอ้โหอยากซื้อรถอยากมีบ้านอยากอะไรเนี่ย มีได้นั่นได้แต่ต้องรอจังหวะเวลาเราปรับใบเรือได้เนี่ย อาจารย์เข้ามาเรียนเตรียมนักเรียนร้อยเนี่ยบ้านก็ไม่มีอยู่เมื่อก่อนเนี่ยก็ไปอยู่วัดมั่งอยู่กับเพื่อนมั่งอะไรเนี่ยเพราะเราไม่ปรับตรงนั้นเราเฮ้ยกูต้องมีบ้านเท่านั้นก็เรียบร้อยเลยเราก็ต้องไปอาศัยอยู่คนนู้นอยู่วัดอยู่วาอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรต่างๆเนี่ยปรับตัวให้อยู่ในสังคมได้เมื่อเราจบมาเราอยากมีบ้านเราก็ค่อยๆเก็บเงินเราทำในทางที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมเราจะไปทำผิดทิศทางเพราะฉะนั้นเวลาคนเนี่ยเอาภาษิตนี้ไปใช้นะกันที่พออาจารย์ว่าอันนี้ดีเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางลมแต่เราสามารถปรับใบเรือได้สมมติคนอยู่ในสังคมเราเอ้ยไม่ชอบสังคมแบบนี้ก็ไปอีกสังคมหนึ่งก็ได้เขาก็มีเยอะแยะให้เลือกนะ บางคนไปอยู่ต่างประเทศเยอะแยะเลยไงไม่ชอบประเทศไทยบางคนชอบประเทศไทยญี่ปุ่นฝรั่งก็เข้ามาอยู่เมืองไทยเขาบอกมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขดีเขาก็กลับมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราปรับใบเรือแต่ถ้าอยู่ในกฎกติกาก็ต้องทำตามกฎกติกา กัญญาพรเคยไปสิงคโปร์ไหม
ไม่เคยไปค่ะ
กัญญาพรข้ามถนนโดยไม่ได้สนใจอะไรบ้านเมืองเราอาจจะกล้องส่องไม่ถึงหรือไม่ได้สนใจ แต่ถ้ากัญญาพรไปทำสิงคโปร์ทันทีเลย ไม่เห็นตำรวจแต่ว่าทำผิดกฎหมายก็เห็นเลยใช่ไหมหรืออย่างยาบ้องยาบ้าเนี่ยถ้าทะเลอะทะล่าเข้าไปสิงคโปร์เขาก็แขวนคอเลยใช่ไหม
ค่ะ
ว่ากฎหมายเขาไงคุณเข้าไปประเทศเขาคุณต้องยอมรับเหมือนฝรั่งเขาเข้ามาตอนนี้ไม่ว่าจีนฝรั่งจะเข้าประเทศไทยทำไงต้องอะไรกักตัวก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
14 วันไม่เป็นโรคคุณก็เที่ยวได้เต็มที่เลยจะอยู่ตามกำหนดจะอยู่เท่าไหร่ก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดไม่ยอมให้กักตัวก็กลับไปบ้านคุณมาอยู่นี่ต้องทำตามกฎไม่งั้นแล้ว มันระบาดขึ้นมามันก็เสียหายทั้งประเทศคนดีๆเขาก็โดนรับไปด้วยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องคำคมคำภาษิตเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจารย์บอกว่า มันมีประโยชน์เยอะแต่เราต้องขบคิดมันเหมือนกับตัวยาที่เขาสกัดมาให้แล้วมันถูกกลั่นมาด้วยวัฒนธรรมด้วยระยะเวลายาวนานแล้วพอฟังแล้วมันก็เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางลมแต่เราสามารถปรับใบเรือปรับใบเรือคือเปลี่ยนปรับความคิดเราให้เข้ากับสังคม คำว่าสังคมเขาต้องมีกฎกติกาเหมือนประเทศชาติต้องมีกฎหมายมีวัฒนธรรมมีวิธีการเหมือนบ้านเราขับรถมันต้องซ้ายใครซ้ายมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ากัญญาพรอาจจะไปพม่าไปเขมรอะไรเขาอาจจะเป็นขวาใครขวามันก็ได้ แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปตามทิศทางเหมือนเราไปต่างประเทศเนี่ยฝรั่งก็กินอะไรเราก็ต้องกินแบบนั้นจะมาบอกโอ๊ยข้าวแกงทำไมไม่มีเยอรมันนี่ฝรั่งเศสอังกฤษนี่ไม่มีข้าวแกงไม่ได้หรอกมันไม่ใช่บ้านเราบ้านเขามันเขาเรียกฟาสต์ฟู้ดไงใช่ไหมฟาสต์ฟู้ดบ้านเราก็ข้าวต้มมัดไงฟาสต์ฟู้ด ปาท่องโก๋กาแฟไข่ลวกตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเอาไปใช้ได้หมด ปรับใบเรือหรือเข้าอยู่ในสังคมเราก็ต้องปรับสมมติการที่อาพรเขามีงานเลี้ยงเขามีงานแต่งงานเขาต้องแต่งกายยังไงยังไงถ้าเราไปลากรองเท้าแตะใส่กางเกงขาสั้นเข้าไปในงานเนี่ยกล้าไหมล่ะ
ไม่กล้าค่ะเราก็ต้องเปลี่ยนไป
ก็กล้าก็แสดงว่าเขาต้องมองเราเป็นจุดเด่นเลยแหละใช่ไหมอาจารย์ปกติไม่ค่อยชอบใส่สูทหรอกแต่เวลาไปงานใหญ่ๆก็ต้องให้เกียรติเขาก็ต้องใส่สูทเขาที่ความรู้สึกส่วนตัวแล้วจะไปบรรยายหรืออะไรที่ไหนส่วนมากอาจารย์จะใส่เสื้อธรรมดาง่ายๆเราก็ต้องปรับตัวให้เขาเข้ากับเขากับเวทีกับสังคมเขาให้ได้นี่ก็เป็นภาษิตเล็กๆน้อยๆอีกอันนึงเป็นของสกอตเพนฮาวเวอร์เขาบอกว่าตอนนี้ก็เจ็บปวดดีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เราแทบจะไม่คิดเลยว่าเรามีอะไรบ้าง แต่เราคิดแต่เพียงว่าเราขาดอะไรบ้างเท่านั้นเป็นไงฟังแล้วรู้สึกเนี่ยคือมีไม่คิดอ่ะคิดว่าเราขาดนี่แสดงว่าอะไรเราไม่รู้จักคำว่าพอเพียงไม่รู้จักคำว่าสันโดษคือมีแล้วก็ไม่พอไงอันนี้เขาเรียกอะไรจนตลอดชีวิตใช่ไหม
ค่ะ
คือคนจนก็คือคนที่ยังอยากได้อยู่ถึงแม้การที่ยาพรจะมีแสนล้านแต่บอกว่ายังไม่พออยากมีอำนาจอยากมีรถอีกอยากมีเงินอยากมีบ้านใหญ่อะการที่ยาพรก็ยังจนอยู่แต่ถ้าเรามีพอกินพอใช้มีบ้านหลังเล็กๆมีรถสักคันหนึ่งขับรถไปทำงานได้จะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เราไม่ไปต้องไปผ่อนมากแล้วเงินพอเหลือพอใช้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเศรษฐีในบ้านเราได้แล้วใช่ไหม แต่คนที่ตกนรกทุกวันนี้เพราะประโยคนี้แหละคือไม่คิดว่าเรามีอะไรคิดแต่เพียงว่าเราขาดอะไรถ้าเราคิดว่าเราขาดอะไรเนี่ยของจะเต็มบ้านเลยใช่ไหมกันที่ยาบอด
ใช่ค่ะเราก็จะซื้อตลอดเต็มค่ะ
ตอนนี้เต็มบ้านเนี่ยอยู่บ้านหลวงป่ะ
อยู่บ้านหลวงค่ะ
แล้วเต็มไหมยัง
เต็มค่ะ
นั่นไงเห็นไหมชัดเต็มแล้วเดี๋ยวก็ไปหอบใจมาตอนแรกก็บ้านเข้าไปว่างเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนอาจารย์จบมา100 ปีก็บ้านก็ไม่เคยมีอะไรทีวียังไม่มีเลยแล้วก่อนเนี่ยพออยู่ๆไปเอ๊ะมันมายังไงของมันก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราแทบไม่คิดว่าเรามีอะไรแต่เราคิดว่าเราขาดอะไรพวกเนี้ย จนตลอดชาติเคยเห็นเศรษฐีจนตลอดชาติไหมสมัยพุทธกาลก็มีเศรษฐีอยู่อย่างอดอยากแต่เงินเยอะนะแต่จะกินจะใช้เนี่ยกำเม็ดกำแหม่เนี่ยพวกนี้เก็บเงินมาให้ลูกหลานผลาญหมดแหละนะและขี้เหนียวกว่าจะได้มาเนี่ยเพราะเศรษฐีพวกนี้ลำบากลำบนใช่ไหมรู้จักใช้ชีวิตแล้วก็จะขี้เหนียวจะไม่ยอมใช้เงินจริงๆอ่ะเงินเป็นของสมมุติกันทิยาพรว่าจริงไหม
จริงค่ะ
ตอนตายแล้วใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ว่าแก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของสมมุติเหมือนลิเกละครนี่แหละ พอเงินเรามีเยอะอำนาจเยอะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเนี่ยรู้ไหมคนหลายคนไม่เข้าใจอาจารย์จะบอกให้ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเงินเนี่ยแปลงเป็นบุญกุศลแปลงเป็นคุณงามความดีซะให้ได้ให้เร็วที่สุดเพราะไม่รู้ว่าชาติหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้อะไรมันจะเร็วกว่ากันเหมือนที่เจมส์เรืองศักดิ์เขาออกคลิปนะอาจารย์ชอบดูใช่ไหมจันทิยาพรบอกชาติหน้านานใช่ไหมถ้าเราตายวันนี้ชาติหน้ามันมาอย่างไง
มาแล้วค่ะ
มาเร็วเลยใช่ไหมเผลอๆอาจจะถึงก่อนพรุ่งนี้ด้วยจริงป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ถ้า เราไม่รู้เพราะนั้นเมื่อเราไม่รู้เนี่ยพระเจ้าบอกอย่าประมาทอย่าประมาทก็เอายศเอาเงินเอาไม่รู้ที่เรามีเนี่ยทำคุณงามความดีแปลงเนี่ยแปลงเหมือนอาจารย์ Lakkaew เนี่ยแปลงเงินแปลงอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหนังสือมั่งเป็น DVD เป็น CD เป็นเสียงอะไรเนี่ยแจกไปทั่วประเทศเนี่ยอันนี้เราแปลงพอแปลงเสร็จแล้วพวกนี้มันจะอยู่กับแผ่นดินอยู่กับประเทศชาติอยู่ตลอดไปไม่มีวันตายนักรบโบราณแปลงร่างกายยอมถวายเป็นราชพลียอมตายคาแผ่นดินเขาก็มีอนุสาวรีย์อย่างบางระจันใช่ไหมพญาพิชัยดาบหักพระราชมนูสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นก็คือเขาเอาร่างกายและจิตใจเขาเนี่ยทดแทนพระคุณสร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดิน นี้ปัจจุบันมันไม่มีรบราฆ่าศึกเราก็เอาเงินเอาโอกาสเอา อำนาจวาสนาที่เรามีเนี่ยแปลงเป็นบุญเป็นกุศล แปลงเป็นคุณงามความดีไว้ให้กับแผ่นดินถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกคนนะกันทิยาพรมันก็จะไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้นในโลกนี้เลยนะ แต่เพราะเราไม่ทำ สาเหตุที่มันไม่ทำก็คือเห็นแก่ตัวเพราะเห็นแก่ตัวมัน ก็ทะเลาะอยากได้อยากมีอยากเป็นเท่านั้นแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปใช้เลยเราแทบ จะไม่เคยคิดว่าเรามีอะไรแต่เราคิดว่าเราขาดอะไร ถ้าเราพอมีพออยู่พอใช้พอกินตามทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนั่นแหละวันหนึ่งอาจารย์ว่าทฤษฎีเนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่ แล้วโลกทั้งโลกตอนนี้เป็นไงตกระกำลำบากใช่ไหมโควิดกินไปทั้งโลกแล้วใช่ไหมตอนนี้ ต่อไปก็จะตายกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละพอตายเรื่อยๆเราจะคิดเราจะใกล้อวสานแล้วเราจะคิดว่าไอ้ที่เรากักตุนไว้เงินทองหรืออะไรเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกรู้สาเวลาเราไปเราก็ไปเราไม่ได้หอบมันไปอย่างดีก็บาทเดียวนะกันยาพรสับเปลือจะใส่ปากบาทเดียวนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วพอเผาบาทเดียวก็ไม่ได้เอาไปอีกนะกันยาพรเราไปดูเวลาเผาศพใครก็ได้เราไปดู
ยังอยู่ค่ะ
สักที่หนึ่งเคยไปไหมไปดูงานศพอะไอ้เวลาเขาเผาศพอะนะลองดูเผาจริงอะพอเผาเสร็จสับเปลือก็เดี๋ยวนี้อาจจะหลายบาทหน่อยแย่งกันปะทำไมเขาไม่ใส่แบงค์ร้อยแบงค์พันล่ะ
เคยค่ะ
รู้ไหมถ้าบอกว่าเอาพ่อแม่เอาเงินไปใช้ทำไมไม่ใส่แบงค์พันเพราะแบงค์พันโดนไฟเผาไหมไหม้ไหม
ไม่ค่ะ
ใช้เหรียญเนี่ยมันไม่ไหม้เป็นกุศโลบายว่านี่ไง รวยแสนล้านบาทเดียวยังไม่เอาไปเลยเห็นไหมใช่ไหมเป็นกุศโลบายของคนสมัยโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกนี้คือละคร เล่นกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องกลับเข้าสู่เคยดูหนังตะลุงไหมล่ะ
เคยค่ะ
รู้จักใช่ไหมหนังตะลุง
รู้จักค่ะ
เวลาเขาเล่นเนี่ยหนังตะลุงเนี่ยมันผาดแผงด้วยอะไรเงาใช้เงาเล่นกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่หลังฉาก
แต่พอไฟดับไปไงหนังตะลุงมีฤทธิ์ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วไอ้ตัวไอ้ยอดทองไอ้ไข่นุ้ยไอ้อะไรเขาก็เลยเก็บใส่กล่องแล้วก็กลับบ้านเป็นไงเมื่อกี้มีฤทธิ์นะจับใส่กล่องซะแล้วหมดฤทธิ์แล้ว <laughs> หมดฤทธิ์แล้วจะเป็นฤาษีชีไพรเป็นคนเป็นเสนาบดีจับเข้ากล่องหมดเนี่ยมนุษย์มันก็อยู่แค่นี้แหละตันทิยาพรใช่ไหมมันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเมื่อเราก่อนจะตายเนี่ยเราควรจะ ทำคุณงามความดีไว้กับแผ่นดินที่เราได้เหยียบได้ย่ำได้กินได้อยู่ได้นอนได้ใช้ได้มีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขมาช้านานอย่างน้อยก็ 700-800 ปีแล้ว อ้าวอีกสักคำสุดท้ายเป็นสุภาษิตของสเปน เขาบอกจงรื่นรมกับสิ่งที่คุณมี ขณะที่คนโง่พร่ำเพรียกใฝ่หาไม่รู้จบ แหมมันมาต่อจากเมื่อกี้เป๊ะเลยนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียงนะมันต่อกันพอดีจงรื่นรมกับสิ่งที่คุณมี หมายความว่าการยาพรยศอะไรร้อยโทร้อยเอกเราก็มีความสุขตามอัตภาพของเราเราอย่าไปเทียบกับพันโทพันเอกพันโทพันเอกเขาเยอะขึ้นกับเราก็จริงแต่เขาก็มีภาระหนักกว่าเรา เพราะว่ายศที่มันอยู่บนบ่ายิ่งมาก มันก็มีน้ำหนักมากเอาจริงป่ะ
ภาระยิ่งมาก จริงค่ะ
ยิ่งน้อยน้ำหนักก็น้อย ยิ่งมากก็น้ำหนักมากอย่าไปอิจฉากันเพราะว่าใครจะเป็นพลโทพลเอกเขาก็มีน้ำหนักของเขา เพราะเขากว่าจะขึ้นไปตรงนั้นเขาก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เพราะเราไม่อยากขึ้นเราอยู่ตรงนี้เราก็มีเบาๆพอกินพออยู่พอใช้ วันหนึ่งพอเรายศสูงขึ้นสูงขึ้นน้ำหนักเริ่มมากขึ้นหน้าที่การงานมันก็จะใหญ่ขึ้นต้องรับผิดชอบเยอะ ตามจำนวนเงินที่เราได้รับ ตามจำนวนสังกะสีที่มันอยู่บนบ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเรารื่นรมกับสิ่งที่คุณมีเนี่ยคือสันโดษ พระท่านสอนเรื่องสันโดษในวัตถุแต่อย่าสันโดษในความดีความดีอย่าสันโดษทำไปเรื่อยๆจงรื่นรมกับสิ่งที่คุณมีขณะที่คนโง่ พร่ำเพรียกใฝ่หาไม่รู้จบเป็นไง ก็อยากอยู่เรื่อยเลยเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ นะเหมือนกบที่มันอยู่ในใต้ถุนวัด เห็นไก่พระเอาข้าวมาให้กินกบก็อยากเป็นไก่ พอสักเดี๋ยวมีหมามาไล่ไก่กบบอกโอ้โหไก่นี่กระจอกขอเป็นหมาดีกว่าเพราะไล่ไก่ได้ ปรากฏว่ามีคนเดินมาหมาจะไปไล่กัดคนคนก็ตีหมาไป ไอ้กบก็อยากจะเป็นคนอีกแล้วสามารถตีหมาได้ ไอ้คนนึงก็ไปที่ริมน้ำ ไปล้างขาล้างเท้า ปรากฏแมงวันมาเกาะที่คนคนจะหนีแมงวันบอกไอ้แมงวันนี่ยุ่งจริงเว้ย กบบอกโถ่ เป็นคนนึกว่าจะแน่เป็นแมลงวันดีกว่า สุดท้ายแมลงวันมาเกาะที่หน้าผากกบก็แลบลิ้นแพลบเข้าปากมันซะเลยเป็นไงกะทิอภรอร่อยไหมอร่อย
อร่อยค่ะ
กบบอกสุดท้ายไปหาแล้วเป็นตัวเองดีกว่า คนเราก็เหมือนกันกันทิยพรจำไว้เลยนะว่าสุดท้ายเนี่ยเราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด เพราะเราจะไปเป็นอย่างกันทิยพรอยากจะเป็นนางสาวไทยมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาถึงขนาดนี้ถ้าไปสมัครเขาก็มา อาจจะหน้าตาดีแต่ว่ามันไม่ใช่วัยไม่ใช่โอกาสอย่างนั้นแล้วเพราะนางสาวไทยมันก็ปีเดียวก็มีคนเดียวก็ให้เขาไปเถอะใช่ไหม หรือยิ่งนางงามจักรวาลยิ่งคนเดียวเลย
ค่ะ
Miss Universe เนี่ยก็มีคนเดียวดาราก็มีไม่กี่คนหรอกแล้ววันหนึ่งเราเป็นตัวเราเนี่ยเราจะเข้าใจว่าดาราแปลว่าดาวใช่ไหม ดาวก็ลอยไปลอยมาพอหมดแสงมันก็ร่วงแต่เราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราก็อยู่ตามมีตามเกิดเราสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้ ความสุขนี่มันไม่ต้องไปเพรียกหาใครเลยนะกันทิยาพรอาจารย์ว่า คนมันคิดมากไปเองโอ้โหต้องขึ้นเครื่องบิน ลงนู่นต้องไปนู่นไปนี่ต้องไปเที่ยวให้ทั่วโลกถึงจะมีความสุขไม่ใช่ งั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ไปทั่วโลกสิท่านเหาะเหินเดินอากาศท่านหายตัวก็ได้เยอะแยะท่านไปสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้มีประโยชน์มากกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่เชื่อเราไปถามเศรษฐีที่ ไปต่างประเทศบ่อยๆขึ้นเครื่องบินทีมก็ตื่นเต้นนะ เพราะอาจารย์ก็ขึ้นมาหลายรอบแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้ง <laughs> ถ้ามาล่วงไปไม่รู้ว่าไม่มีโดดร่มไม่มีร่มให้กลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจงมีความสุขกับสิ่งที่เรามีเถอะ อย่าไป เรียกหาจนไม่มีจากรู้จบ มันจะเหมือนกบนะเข้ามาในที่สุดก็กลับมาเป็นตัวของตัวเราเนี่ยดีที่สุดนะการที่ยาปอด
ค่ะ
วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละ 2-3 คำนี้ก็เอาไปเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตน่าจะมีประโยชน์ตามสมควรนะ
ได้ค่ะต้องขอขอบคุณพลตรีหลักแก้วมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ